สวัสดียามเช้านะครับ อันนี้จะไปเอาอาหารเช้านะครับ กับน้องโคดี้นะครับ 开心吗 นี่นะครับนำทางนะครับ จะไปเอาอาหารเช้าไป走，我们去拿早餐。 อาหารเช้าก็ได้สั่งไว้นะครับ ข้างล่างตึกเองครับ ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ ข้างล่างเองนะครับ ใกล้ๆ ก็สั่งอาหารเช้าไว้นะครับ นี่นะครับ ข้างหน้าก็เซเว่นนะครับ ตรงนี้เลยครับ ร้านอาหารเช้าข้างๆ นี่นะครับ นี่นะครับ อาหารเช้านะครับ 乌龟是不是？ยำๆ 是不是？ ครับ ว้าย ดีใจยังไงไม่รู้นะครับ <laughs> มีความสุขนะครับเด็ก โอเค โอเค 好好 อาหารเช้าง่ายๆ นะครับ ผัดหมี่นะครับสองชุด แล้วก็ไอ้อะไรนะ ไอ้ที่เป็นกล้วยหรือเปล่า 萝卜糕นะครับ <laughs> แล้วก็玉米蛋饼นะครับ อร่อยอร่อยนะครับ นี่นะครับ เป็นตรงนี้ 200 วันนี้ก็อากาศเย็นๆ นะครับ ไม่รู้ว่าจะเย็นทั้งวันหรือเปล่า ถ้าเย็นก็เย็นทั้งวันก็คือหนาวนะครับ เดี๋ยวนี้ต้องพาน้องออกไปเที่ยวนะครับ ไม่น่าจะพาไปดูแกะนะครับ 来，拜拜怎么做？
拜拜。
拜拜啊。